สวัสดีค่ะทุกคน BB เรียกป๊าป๊าหน่อยค่ะ
อ้าว
บีไปดูสิคะป๊าป๊าทำอะไรคะ
BB คนเราต้องพัฒนาป๊าป๊าไปซื้อเตาปิกนิกมาดู เหมือนกระเป๋าเจมส์บอนด์เลย <laughs> โคตรน่ารักอ่ะเห็นมันน่ารักดีเลยซื้อมานี่ทุกคนแทนแทนเอาคว่ำ <laughs> นี่น่าซื้อมาใช้ทำคลิปอ่ะม้าเป็นเตาปิกนิกดูคราวนี้นะไม่ต้องไปทำที่อื่นแล้วทำกลางแจ้งเลยเนี่ยนี่ครับ นี่สวยไหมคนเราต้องพัฒนาทุกคน
อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้คือเตาปิกนิกที่รัก
ไม่ใช่ไอ้กล่องเขียวๆอะค่ะ
กล่องเขียวๆ <laughs> เราจะปิ้งตรงนี้ไม่ได้นะกล่องเขียวๆมันก็คือแทนแทนแทน กระทะร้อนเอามาวางอย่างนี้ไหม นี่ไงได้ไหมอ่ะเราซื้อไม่เป็นอ่ะมันน่าจะเข้ากันอ่ะ
ไหนลองหันอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมคะ
อะไรนะคะ
ลองหันอีกฝั่งหนึ่งได้ไหมคะ
เนี่ย
ไม่อีกฝั่งหนึ่ง no ไม่ใช่ที่รัก
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮียก็ซื้อไม่เป็นนะแต่เฮียเห็นว่ามันน่าคู่กันได้ก็เลยซื้อมาแล้วก็ซื้อแก๊สมาด้วยบีป้าให้ขวดหนึ่ง ของป้าขวดหนึ่งชน เอ้ย กระต่ายกระเต่าดักเด็ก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  วันนี้เราจะกินอะไรกันเนี่ยย่างอะไรเดียหมูย่างไหม
ไม่เอา
หมูย่างเนื้อย่างไหมมาอยากกินอะไร
ไข่ปลาหมึกค่ะ
เอาไข่ปลาหมึกมาย่างวันนี้นะทำกระทะร้อนไหม
ใช่ค่ะใช่
เอางี้ป้าไปซื้อเตาแก๊สมาแล้วเดี๋ยวป้าดู BB อยู่บ้านมาไปซื้อให้หน่อยนะไข่ปลาหมึกป้าเลือกไม่เป็นอ่ะ
500 500ป๊าป๊าโอนก่อน
500นี่คือค่าไข่ปลาหมึกหรือค่าจ้างไปซื้อ
ค่าจ้างไปซื้อค่ะ
โอ้ค่ะเดี๋ยวป้าซื้อเองก็ได้ค่ะ ไปซื้อไข่ปลาหมึกเลือกซื้อให้ป้าหน่อยเดี๋ยวป้าซื้อไม่เป็นโอเคนะ
ได้ค่ะ
ทุกคนวันนี้เราจะทำย่างเนยไข่ปลาหมึกกระทะร้อน มาแล้วรวดเร็วทันใจ <laughs> ใช้เวลาหายประมาณ3 ชั่วโมงกว่าจะได้มานะคะได้อะไรมาบ้างคะ
กะหล่ำปีค่ะ
เดี๋ยวเหนื่อยไหม <laughs> BB มามาแล้วเรียกมาก่อน ซื้ออะไรมาคะ
กะหล่ำปีค่ะ
กะหล่ำปีผักคอส
ซอส กระเทียม ไข่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำลายไหลเลยที่รัก
ไข่ปลาหมึกค่ะ
ไข่ปลาหมึกโอ้ซื้อแบบนี้มาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มาก็เลือกไม่เป็นดีนะให้มาไปซื้อเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะหิวแล้วค่ะป๊าป๊า
โอเคว้าว นี่ฮะไข่ปลาหมึกครับเฮียก็เพิ่งเคยเห็นว่ามันเป็นแบบนี้อ๋อเป็นไข่ปลาหมึกกล้วยแช่แข็งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคทำไมไปนานหนีไปไหนมาหรือเปล่าคะ
รถติดมากป๊าป๊า
โอ้โหไข่ปลาหมึกเรามันยังแข็งอยู่อะที่รัก
แป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวมันละลาย
โอเคปั่นกระเทียมอ๋อแล้วซื้อกระเทียมมาเป็นหัวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ปั่นเลยค่ะเอาละเอียดเลยนะ สู้ๆมาม่าสู้ๆสู้ๆ
โอเค
เรียบร้อยกระเทียมไข่ปลาหมึกพร้อมแล้วกระเทียมพร้อมแล้วกระหล่ำพร้อมหรือยังคะ
กำลังค่ะเอาแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ
จ้าฝีมือแม่บุ๊กที่แบบรวดเร็วมากอะ่ะเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยหั่นอย่างเงี้ยเข้าโรงพยาบาลเลยฮะหั่นนิ้วตัวเอง
5 เข็มเลยค่ะ
เท่าไหร่นะ
5 เข็มค่ะ
5 เข็ม <laughs> หั่นนิ้วตัวเองไปด้วยนะฮะไม่เอานะม้า
<laughs>
มาม่าสู้สู้
มาม่าสู้ตายมาม่าไว้
เรียบร้อยย่างเนยไข่ปลาหมึกกระทะร้อนวัตถุดิบมีแค่นี้ครับมีเนยมีกระเทียมมีไข่ปลาหมึกแล้วก็มีกะหล่ำปลีนะครับอันดับแรกครับนี่แม่บุ๊กหั่นเนยเป็นสี่เหลี่ยมให้เลยฮะไปเลยครับสวยงามเลยกระทะเฮียชอบมากเลยอันเนี้ยต้องเจอกระทะนี้อีกหลายคลิปบอกเลยมันน่ารักอ่ะเฮียชอบ
หมายถึงมาม่าเหรอคะ
มาม่าต้องเจอทั้งชีวิตค่ะทั้งชีวิตค่ะทั้งชีวิตค่ะ <laughs> นี่ ถนัดนักแหละย่างเนยเนี่ยหลังจากนั้นทุกคนใส่กระเทียมฮะ กระเทียมปั่นนะครับนี่หอมมากทุกคนหอมมากฟินแน่นอนเฮียชอบกินกระเทียมนะใส่เยอะๆขอเนยอีกก้อนแล้วกันนะทุกคนนี่ครับ ใครที่ชอบกินกระเทียมก็ใส่กระเทียมไม่เยอะนะใครที่ไม่ชอบกินกระเทียมก็ไม่ต้องกินนะครับ ถ้าไม่ชอบกินกระเทียมเยอะก็ใส่น้อยๆหลังจากนั้นทุกคนไข่ปลาหมึกของเรานี่ฮะ อุ้ยอุ้ย หลุดมือใส่ลงไปเลยทุกคนแกะเป็นชิ้นก่อนดีกว่า กระเทียมใส่อีกดีกว่าทุกคน
ป๊าป๊าค่ะ
ขากระเทียมใส่อีกครับ
ใส่ไข่ด้วยไหมคะไข่ด้วยค่ะ
ใส่ไข่ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนย่างเนยไข่ปลาหมึกกระทะร้อนโรยไข่ครับผม
กะหล่ำปีค่ะ
ทำไมวันนี้มันดูรีบไปหมดเลย
มันหิวค่ะ
มันหิวนี่ครับกะหล่ำปีโรยลงไปฮะโอ้โหโรยขอบๆที่รัก
ได้ค่ะ
น่ารักมากมาขอน้ำล้างมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่บีค่ะ
มันน่ากินตรงมีไข่ไก่ด้วยเนี่ยสีมันสวยดิขอที่คีบหน่อยค่ะโอ้โหทุกคนน่ากินไหมอะ ย่างเนยไข่ปลาหมึกกระทะร้อนครับไปทำตามกันเลยฮะวัตถุดิบมีนิดเดียวเองมันจะหนักตรงซื้อเตาแก๊สกับไอ้กระทะเนี่ย แพงขอบคุณค่ะ BB ให้ป้าเหรอ โอ้โห BB เอามาให้ป้าเหรอคะ เดี๋ยวนี้ BB นี่ใช้งานได้แล้วนะใช้ให้ไปทำนู่นทำนี่ได้หมดแล้วนะอุ้ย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  ที่รักทำอะไร ไม่ไหวแล้ว น้ำจิ้มมันอร่อยมากอะ
จ๋าพี่บีติดดาวค่ะ
ทุกคนดูสิสุกแล้วไข่ปลาหมึกหายไปไหนไม่รู้ฮะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่หูกินเนยหอมมากเลยที่รักโอ้โหไม่ไหวแล้วมานี่ทุกคนขอชิมก่อนไข่ปลาหมึกกับซีฟู้ดฮะ ไปครับ มาม่า
คืออะไร
ไข่ปลาหมึกไปซื้อที่ไหนมาอร่อยมากทุกคนไข่ปลาหมึกครับจิ้มซีฟู้ดฮะ
มีทำอะไรคะ
นี่ครับห่อไว้ในผักเลยนะไปเลยฮะ หอมเนยหอมกระเทียมมากโหไม่ธรรมดานะเนี่ยนี่ครับทุกคนจิ้มไปฮะ
ค่ะ
ใส่ไว้ในผักคอสครับเอาไข่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่ไข่แดงค่ะแล้วก็เอากระหล่ำฮะผักกระหล่ำฮะไม่รู้อะไรแล้วตอนนี้ข้างในเนี้ยมันเยอะไปหมดเลยอะ ราดไปฮะทำไมถึงอยากกินไข่ปลาหมึกครับวันนี้
เพราะว่าเพิ่งกินไข่แซลมอนไปค่ะ
อ๋อ
ยังอินกับพวกที่เป็นไข่ไข่อยู่ค่ะ ป๊าป๊ามาอยากเอาแบบกรอบๆอ่ะขอเกรียมๆกว่านี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ มาต้องคอยพลิกนะเดี๋ยวมันไหม้นะคะ
ได้ค่ะ
ตอนแรกเฮียซื้อกระทะกับเตามาตอนแรกเฮียคิดเลยนะจะย่างเนื้อย่างหมู มาไปมาแม่บุ๊กอยากกินไข่ปลาหมึกจัดเลยครับย่างเนยไข่ปลาหมึกยิ่งกินกับผักยิ่งอร่อยอ่ะเนี่ยทุกคนดูไข่ดิ นี่คือไข่ปลาหมึกแบบเป็นดุ้นเลยนะวิไฟลุก ไฟลุกเฉยเลยนี่ฮะใส่ไว้เลยครับพาดไว้เลยฮะอย่างเงี้ย <laughs> สะใจมากไม่ได้กินไข่ปลาหมึกอ่ะขอสองได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ แล้วก็ใส่พวกผักลงไปฮะผักกะหล่ำครับ มาม่าเติมเนยหน่อยไหมคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวค่ะถ้ากินตอนนี้คือปากพองแน่นอนค่ะ <laughs> กินตอนนี้คือไปแน่นอนปากเราอะ แล้วห่อเลยครับเป็นแบบนี้เลยนะ
ร้อนเหรอร้อนใช่ไหมหนูว่ายังไงคะ
อร่อยมากอร่อยจริงๆคือไม่เคยกินเลยครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันเนี่ยไข่ปลาหมึกกระทะร้อนเนี่ยและที่สำคัญคือมันย่างเนยด้วยไงต้องกินคู่กับผักคอสนะสำหรับเฮียนะมันจะเข้ากันมากเลย นี่คือเฮียรอนะเนี่ย
อืม
รอเขาก่อนอยากกินพร้อมกันใส่ให้ป้าหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
นิดเดียวพอ อ่ะทุกคนดูนี่ฮะ พร้อมยังคะ
พอแล้วค่ะ
ไปครับ
อืมร้อนอ่ะ
คือมันเด็ดมากเลยว่ะ ชิ้นนี้กินแล้วแบบขึ้นสวรรค์ไม่ต้องลงมาเลยนะยาวขนาดนี้ พลาดไปเลยฮะถือซะว่าเป็นข้าวเย็นเลยนะฮะ มันเด็ดตรงนี้แหละน้ำจิ้มเนี่ยโอ้โหที่รักมาแล้วค่ะสวยงามมากเลยที่ไหนมีขายไหมเนี่ยทำแบบนี้เฮียจะไปนั่งกินไปฮะ ขอบคุณค่ะ อ้วนไหมทุกคนกินไข่ปลาหมึกแบบเนี้ย อ้วน <laughs> อ้วนเหรอชอบกินของอ้วนๆอ่ะตอนนี้ชีสอ่ะห่างกันสักพักนะครับ ขอห่างกันสักพักนะชีสอ่ะตอนนี้มืดเรียบร้อยแล้วครับเฮียใช้ไฟช่วยแล้วนะมาม่าทำให้ป้าอีกกระทะหนึ่งได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค นี่ครับทุกคนกระทะที่2แล้ว
ก็
ไข่ปลาหมึกขาวโพลนเลย ขาวเหมือนหน้าคนเนี้ย <laughs> ชีวิตครอบครัวบ้านเราตอนนี้นะไม่เคยไปกินข้าวนอกบ้านอีกเลยนานๆที่จะกินสักทีนึงอะแบบมันก็ดีไปอย่างนะเหมือนแบบได้มีกิจกรรมในครอบครัวร่วมกันอะมีคนถามว่าเราเคยทะเลาะกันไหมเราก็คนนะครับ
ร้อนร้อน
เคยทะเลาะอยู่แล้วมีอยู่แล้วทุกคู่ชีวิตแต่งงานทุกคู่ต้องมีทะเลาะกัน
ทะเลาะกันว่าแบบกินอะไรดีอะไรก็ได้อะไร
โอ้ตอบดีมากเลยค่ะ
แล้วก็คิดไม่ออกเนี่ยค่ะแล้วก็แบบพอเลือกแล้วก็ไม่เอาอ่ะไม่อยากกินอันนี้
อย่างไข่ปลาหมึกวันนี้ในใจเฮียก็ค้านนะเฮียอยากกินแบบหมูย่างเนื้อย่างอ่ะแต่พอทำออกมาแล้วมันก็โอเคอ่ะเพราะฉะนั้นฮะชีวิตเชื่อเมียเขาไว้ครับ แล้วจะเจริญฮะเจริญไหมเนี่ย
ป๊าป๊า
โอเคเจริญค่ะ อุ้ย
ใส่ผักไหมคะ
ใส่ค่ะที่รักนี่มาแล้วกระหลำจ้านี่อันนี้ไข่ปลาหมึกล้วนครับไม่มีไข่ฮะใส่ผักไปฮะ เหรอคะลูก นี่ไม่ไหวแล้วเอาผักจิ้มน้ำจิ้มกินเล่นแล้ว กินมื้อนี้แล้วก็อดข้าวไปอีกประมาณ3มื้อนะมันอ้วนมากนะไข่ปวก
เห็นไหมห้ามหมามา
ห้ามว่าเมียนะฮะ
ไปแล้วมันโบ๊ะบะออกมามันพอแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
มันกระเด็น
นี่ครับทุกคนน่ากินไหมย่างเนยไข่ปลาหมึกครับกระทะร้อนด้วยถ้ากระทะไม่ร้อนเดี๋ยวมันไม่สุก ฮาจริงๆฮาไหมครับเอาฮากันครับทุกคน ถ้าข้างหลังปิดมันจะสวยกว่าป่ะ บอกว่าปิดข้างหลังดีกว่า ทำไมเราไม่ปิดตั้งแต่แรกอะคะ นี่ทุกคนเสร็จแล้วฮะเอามาใส่เลยครับนี่สวยงามไหมครับเฮียไม่รู้เป็นไรอะชอบกินแบบห่อผักอะติดเกาหลีอะเอาผักกะหล่ำฮะใส่ลงไปแบบนี้ฮะ ซูชิเติมน้ำจิ้มเข้าไปอีกฮะซีฟู้ดหยดไป คำนี้อุ๊ยคำนี้ร้อน รอบนี้อร่อยกว่ารอบที่แล้วอะอร่อยคนละแบบรอบนี้มันอร่อยแบบว่าปลาหมึกเน้นๆเลยรอบที่แล้วมีไข่ด้วยไงทำไมถึงอร่อยรู้ป่ะมะ
เพราะว่าหมามาทำค่ะ
จ้ะแค่นั้นเองเพราะว่าหมาทำด็อกแดกด็อกแดกเลยอะ ไปฮะ มาค่ะสุกแล้วค่ะกินได้เลยค่ะทิ้งมาให้แล้วเรียบร้อย อุ้ย เจ็บไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เอาดีๆโดนตรงไหน
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกระทะทำบุ๊กใช่ไหมไม่เป็นไรถือว่าเป็นกระทะใหม่ให้อภัยไม่ต้องอุ่นละ เรียบร้อยอร่อยไหมกระทะนี้อร่อยกว่ากระทะที่แล้วนะทุกคนมันหอม ไข่มันเด้งสู้ฟันเนี่ยมันหนุบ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 อ่ะ สุดยอดนี่ค่ะเอาขึ้นให้เลยนะทุกคนเอาไปแช่ไว้ในซีฟู้ดเลยฮะมันจะได้ไม่ต้องร้อน ขอบคุณค่ะ กินผักด้วยที่รัก
มาชอบแบบที่แข็งๆอะป๊าป๊า
นี่ครับทุกคนไป อร่อยอ่ะผักหมดเลยวันนี้ เหลืออีก2ใบฮะ ที่รักเนี่ยแข็งๆอ่ะให้ โอ้โหชิ้นนี้ระเบิดระเบ้อทุกคนนี่ฮะใส่เข้าไปแบบนี้ครับใส่ผักเข้าไปฮะนี่ ฮะ
ไข่ปู
ไข่ปูอ่ะอะไรอยู่ๆไข่ปู
อยากกินไข่ปูนึ่งนมสด
อยากกินไข่ปูนึ่งนมสดเพราะฉะนั้นเฮียก็ต้องตามใจใช่ไหมทุกคนคลิปหน้าไข่ปูนึ่งนมสดไข่ปลาหมึก1กิโลครับกินกันเหลืออยู่แค่นี้ลองไปทำตามกันดูนะครับทุกคนอร่อยมากย่างเนยไข่ปลาหมึกกระทะร้อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เฮียด้วยแล้วกันนะครับผมครอบครัวตัวบีมาลาก่อนลูกมาเร็ว <laughs> มาแล้วตัวเล็กมาแล้วสำหรับวันนี้ครอบครัวตัวบีลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย